ม
พักยังบัดนี้
ในในมะเขือกับมะเขือ
อืม
อืมหมากเพชรกับกล้าพุ่นแล้วบ่
ยังบ่ทันได้กา
ทันได้กล้าบ่
โดย
เออ
เออคูณคูณขึ้นนะบ่เนาะ
โดย
อ่ะ เฮาว่า เฮาพัดแม่บ่คิดว่าคูณลง ของเขาเคยปลูกยามแล้ง
เออจังพอแล้วซะ อ่าจังพอเราจะขุดขุมขุมลงเฮ็ดแล้วแต่ว่ายามแล้งน่ะถึกไปนะเพราะว่าเราต้อง ได้ใส่พวกเพื่อใส่พวกขี้ฝุ่นเด้
ครับเอาออกหญ้าให้หมดก่อนนั่นนี่
อืม อืมๆ
ฝนตกแห้งว่าจังนี้
เออแห้งคืนนี่แห้งขนาด
บง
อืมในในพวกบุกสองนานนี่
แม่น
โดย
อันนี้ผัก ผักหอม
ได้ผักหอม
มันอยู่น้ำปลามันดอนเลย
แม่น
เอ่อ
อันนี้ผักกาด
ผักกาด
ผักกาดทองคะน้า
อืม
สาม
โดย แล้วก็ตัวนี้คู่ยังชื่อนี่
ผู้บักทั่ว
หมกทั่ว ตัวนั้นคู่หมาก
แม่น <laughs> บักแตง
หมักแตง
อืม
ฮ้อนนะเออแค่เสื้อมันข่อยก็ได้ อยู่ไปอยู่ในรถขี่จนหนาวเนาะ
โอ้มันออกมาข้างนอกน่ะต่างกันรถเนาะ
โอ้ยช่างว่าเลยเนาะ
อากาศก็แตกต่างกัน
ฮะ
พอดีก็สิ
บ่แซ่นั่งนั่งพูดไปยังบ่แซ่จ้ะ
ก็สิ ก็สิค่ำมื้อนี้น่ะพอดี พากันมาฮอดน่ะห้าโมง
อืม
โดย
ห้าโมงอัน ฮอดทางแวะเข้ามาน่ะบัดนี้รถ อ่าเข้าไป ถามเลาะหาอันร้าน ส่งแห่ส่งทรายอะนะ
โดย
อ่าอยู่ไสว่าซั่นอ่าขี่รถกลับไปกลับมารถข้ามเอาซื่อๆเฮ้ยว่ะ
ไปกลับมาอยู่อย่างนี้ <laughs> เวลาไปหลายเติบนะเนาะ
เออ
เออ
กลับ
ขี่รถก็
กลับไปกลับมาเพื่อจะเจอร้านเนาะ
เออขี่รถกลับไปกลับมาเพื่อสิเห็นร้าน
ถาม
ถามผู้นั้นถามผู้นี้เออ
โดย
อยู่ไสร้านน่ะ
อืม
แล้วเพิ่นก็ว่า
เอาพี่น้องเนาะกราบทักทายสบายดีเด้อสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สู่คนพี่น้องเนาะหรือว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศพี่น้องอีกเนาะ ก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องบ่าวชาลี ชาเนล อีกแล้วพี่น้องเนาะพบๆกันคือเก่าเนาะ อ่าบางทีมื้อเช้านี้ก็พากันไปถาม ไปหาบ่ซิงพี่น้องเนาะแต่ว่าบ่เห็นพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็ขึ้นมาหาทาง อ้ายสวนพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็บ่ได้มาหาทางอ้ายเลาหลายมื้อพอสมควรพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็สิเข้ามา อ่าเบิ่งสวนผักสวนหญ้าทางอ้ายเลาพี่น้องเนาะเป็นจั่งใดเด้เนาะปลูกแล้วบ่หรือว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าไม้แค่อ้ายตอกเราก็ยังไว้คือเก่าพี่น้องเอ้ย อ้าโธ่พี่น้องเอ้ย พอดีว่ากินนี่ก็พากับอ่ากันไป อ่ากับบ่แซนพี่น้องเนาะทางทีมงานเนาะไปหาถาม เรื่องแห่ทรายอ่าพี่น้องเอ้ยเนาะก็ กลับไปกลับมาโดนเติบพี่น้องเนาะเพื่อสิเห็นรถอ่าสถานที่ ส่งแห่ส่งทรายเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าแล้วตอนนี้อ้ายเราก็ปลูกไม้ปลูกตอกไว้เนาะแต่ว่าเรื่องสิสร้างมามื้อใดนี่ก็ อ่าบ่ทันรู้เด้อพี่น้องเด้อเนาะ อันนี้ก็ต้อง อ่า ทางบ่แสนเพิ่นแจ้งมาพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเพื่อนซานด้านแป้นทางอ้ายเราก็ยัง ยังบ่ได้เฮ็ดดำเนินการพี่น้องเนาะจั่งใดก็ฝาก อ่าเป็นกำลังใจทางอ้ายเราเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อ่าเด้อพี่น้องเอ้ย ตอนนี้บรรยากาศพี่น้องเนาะก็ค่อยค่ำยามแลงเนาะห้าโมงครึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะถือว่าโอ้ยพี่น้องเอ้ยฝนตกฝนรินแถวนี้ก็ถือว่า อ่าพอสมควรอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ พี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวก็สิพากัน เข้าไปหา พักปัญญาน้องอ้ายเราก่อนพี่น้องเอ้ย อ่าเด้อ ยังคือคือคุมหลายแท้นี่
คือคุมหลายแท้เพิ่นน่ะ
ปลูกหลายเยอะหลายแนว
ปลูกหยัง
ปลูกผัก
เออเฮ็ดเป็นคุมไปนี่บ่
ปลูกหลายแนว
เล่นยากมากเลยแม่ลงก็เลยเลยมาเลย
โอ้ อ่ะอันแบบนี้ ปลูกปลูกไปนี่เว้ยนะ
หม้อยังเลยนี่
ว้า แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ฮ้อนๆยามแลง
อื ม เดี๋ยวสิเข้าเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอาไปรอเบิ่งดูว่าสลี
คือเป็นคุมมันสิบ่ท่วมน้ำบวมน้ำบ่แบบนี้
หือ
ยันบวมน้ำได้อข้อย
เออแล้วพูดเป็นคุมรถแข่งกับบัวแล้ว
มันมันต้องได้ เฮ็ดคูนขึ้นเด้นั่นผัก
คือบ่เฮ็ดเป็นคูนขุดเป็นคู่เอา
ขุดเป็นคูนขึ้นอันนี้
หว่านได้บ่นี่
ว่า
เออ
ฮะ
ว่า ว่านี่นะตอน
หว่านแล้ว
ตอนค่ำ
<laughs> เออแต่เก่าเอ้ยเคยเฮ็ดอยู่บ่
เคยเห็นอยู่
อืมแต่ตอนนั้นสินานยาวบ่ตอนน่ะ
อันนั้นบักทั่วบักแตง
ผักยามนี้ส่วนส่วนมากนี่เขาเจ้ามักคู่เอาเฮ็ด
เพราะว่ามันเป็นยามยามยามฝนเด้เนาะ
เป็นนา เออยามฝนมันสิอ่างน้ำมันท่วม
ต้องเฮ็ด เฮ็ด ขุดคูนขึ้น อืม
เฮ็ดได้ใด
พี่น้องเอ้ยเนาะ แตกแล้วนี่น่ะ แตกแล้วนี่ ออกเลย
ไว้เติบเนาะ
อ่า อันนี้คู่หมักแตงหมักทั่วบ่นี่น่ะ
แม่น
เออเออๆกำลังปลูกพี่น้องเอ้ยเนาะ
แถวหนึ่ง
หัวสิขอหัวสิไข่ก็อยู่เจพุ่นพี่น้องเอ้ย โอ้อ่าผักทางง่ายแล้วปลูก อืมพี่น้องเอ้ย
ว่าเจ็บ สันหลัง
อืมๆๆ
บ่เคยเจ็บแล้วก็ไปเอายานวดเพิ่น
กำลังปลูกพี่น้องเอ้ยเนาะ
เฮ็ดเวียกบ้านหนักไปเยอะ
ทางป่า
เอาเจ้า
เบิดโขกเลยว่าน
อืม
ตอนเช้าว่า
อือๆๆสบายดีเด
เนี่ยเมียมาแล้วก็เฮ็ดเวียกบ้านหนัก
สบายดี้
อเนาะสบายดี
บ่าวละบ่าวสาลี
โดยบ่ได้มาหาอ้ายเพิ่นหลายมื้อพี่น้องเอ้ย
เราจะอยากลงชื่อแล้วก็ได้เนาะ
จนซื้อ
บ่ลงดอก
เข้ามาเห็นนั่นพักอ้ายแล้วคือเป็นขุมว่าติ
อืม
เออ
ตั้งเขตอันนี้บ่
พักฮะ
อืม
เออบางเทื่อก็บ่ถึกสูตร ตั้งตั้งสิเฮ็ดแนวนี้มีแม่แม่บักกิมได้เป็นคนเฮ็ด
เอ้าโหยหน้าเพิ่น
ทางบ่าวสลีว่ามันอยากมันอยากเป็นขุมเลยมันอยากบวมน้ำเลยมัน
เฮาก็เจาะคลองอ๋อหรือว่าแนวใดบัด
<laughs>
สิเจาะไปทางไหนบัด
ฮะ
อันนี้ก็สิปลูกคือกันบ่ตัวนี้อ้าย
โดย
เออมัน
แก้ไขบ่ได้
ว่าเนี่ยมันฝนตก
มัน
แล้ว
คืนนี่ฮะ
มันมันแก้ไขบ่ได้เด้เฮาได้บ้านในพักลงได้
โดย
เนาะ
เฮาก็ว่าสิเจาะคลองลงเลิกๆมานี่
เออ เพราะว่ามันต้องเฮ็ด คูณขึ้นเลยพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่ายามนี้คันยามแล้งบ่ว่าเนาะคันยามแล้งน่ะได้เฮ็ดแบบนี้น่ะ
บ่ขุดเลิกปานนี้เนาะเบาเนาะ
อ่า แม่นยามแล้งคันยามแล้งน่ะเฮ็ดแบบนี้ได้แต่ว่ายามฝนน่ะเฮ็ดแบบนี้บ่ได้มันอยากบวมน้ำมันสิบ่นั่นปานใดมันสิมันสิบวมน้ำตาย แต่ว่าบ่เป็นหยังได้ได้ปลูกแหละ แต่ว่าถ้าได้ปลูกพอได้แก้ไขใหม่เนาะ <laughs> เออ
โดย ยังสามถุง ยังสามถุง เออสิเอาแบบตื้นๆเนาะแบบเพียงๆเลย
บ่ขุดก็ได้
แม่น
ธรรมดาเนาะ
เอาขุดมันให้มันนูนให้มันเป็นคูนะว่าได้ก็ได้
ขุด ขุด คูขึ้นนะแบบคือคูหมักนี่คือเฮ็ดแบบนี้
เออ
คูหมักถั่วแต่ว่าเราก็เฮ็ด
ให้มันสูงกว่าหน้าดิน
ตัว
แม่นประมาณจัก
ปกติเรานี่นะ
สองข้อมือนี่ก็ได้
เดี๋ยวเอาลงจากของสองข้อมือเนาะ
เอาเอาขึ้น
เอาคืนเนาะ
แม่น <laughs>
เอาเอาคืน
ให้มันต่ำกว่าจะแบบนี้หั้นนะ
โอ้บ่แม่นเอาลงเอาคืน
อ่า ถ้าถ้าเอาลงมานี่มันอยากบวมน้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าคือว่าได้อ้ายแล้วก็ ว่าบ่เคยเฮ็ดแล้วบ่
เฮาก็บ่เคยเห็น
เออ
สิเฮ็ดไว้ได้บัดนี้บ่ลอง
อ้าวลองลอง เอาหม้องสิปลูกหม้องใดใช่บัดนี้ยังสิปลูกอีกบ่
เฮาก็สิเซาะออกหญ้าซื่อๆนี่
นี่ๆเอาหม้องนี้หม้องนี้
เอาเบิ่ง
ลองเบิ่งดูหา
ยังสิเซาะหญ้าออก
อืม มาเบิ่งนั่นผักอ้ายสวนก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็ อ่าย้อนว่าทางอ้ายเรา
เฮาว่าสิระบายน้ำออกตัวนั้น
เออ
มัน สิกู้บ่ได้เลยสิเฮ็ดได้ได้
มันบ่ได้แล้วตอนนั้นเราได้หว่านพืชผักลงเลยเด้ อืม เอาลองลองจำลองเบิ่งเนาะ
อืม
บ่คำเคยปลูกบ่คำ
อืมเคยปลูกอยู่
เฮาบ่เคยปลูก
อ่าเคยเฮ็ดอยู่เนาะ
แม่น
อ่า
ยามนี้ก็จะก็เฮ็ดเป็นภูเป็นลานแล้วเนาะ
ช่วงนี้ แม่นเพราะว่ายามฝนพี่น้องเอ้ยเนาะช่วงนี้หน้าฝนตกก็ คือจั่งที่เห็นแหล้วนี่เราเบิ่งยังอยากบวมน้ำเลย
ยังสามยังสามธงแนวผัก
ในผักหยังบัดนี้
อืม
ในในมะเขือกับมะเขือ
อืม
อืมหมากเผ็ดก็กล้าพู้นแหล้วบ่
ยังบ่ทันได้กา
ทันได้กล้าบ่
โดย
อืม
เออคูณคูณขึ้นนะบ่เนาะ
โดย
อ่ะ เฮาว่า เฮาพัดแม่บ่กี้พัดขุดลง ของเขาเคยปลูกยามแล้ง
<laughs> เออจั่งพอแล้วซะ อ่าจั่งพอเราจะขุดขุมขุมลงเฮ็ดแหล้วแต่ว่ายามแล้งน่ะถูกไปนะเพราะว่าเราต้อง ได้ใส่พวกเพื่อใส่พวกขี้ฝุ่นเด้
ครับเอาออกหญ้าให้หมดก่อนนั่นนี่
อืม อืมๆ
ฝนตกแฮงว่าทางนี้นะ
เออแห้งคืนนี่แห้งขนาด
อื
เออ
ทั้งลมทั้งฝน
ม
ได้บ่กบ
กบ
โอ้
พอได้พอได้กิน
อืม
หาการน้ำมันนี่แหละนี่
อื
น้ำเดิน
ไอ้อยู่แถวนี้มันเดินกว้างเนาะ
ม
เออกวางก็มันออกมาแต่ให้หน้าเขาหั่น
เดินหลายอยู่
เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกเนาะช่วงนี้เนาะ
ฝนตกแห้งขนาด
อืม โคมก็ได้ไม้แล้วเนาะแม่นบ่ โคมไผซั่นนี่
เอ่อ โคมบ่าวเล่าพาเพิ่นซื้อให้กับภรรยาเพิ่นมื้อนะ
อื มได้ได้โคม
เอาโคม แจ้งขนาดตากบตาเขียดโคม
โอ้ระวังเขียดตื่นนะเด้โดดดงๆเด้
เห็นได้
<laughs> เออมันเดือมตาเนาะ
โคมตอนนั้นบ่เห็นหุงได้ตาเขียดนี่ได้
เออ
มัน
คือว่าแหละเนาะมันของใหม่มันก็ห่วยขนาดนี้ก็
โดยของแพงของเราซื้อให้ของแพง
รุ่นดีเด้นี่เนี่ย อืม
ราคาแพง
โคมเพิ่นตะกี้รุ่นนั้นแบตหมอลำพุ่นเนาะใส่
โดย
<laughs>
แบบหมอลำใส่
เดี๋ยวแต่แนวพริกบ่
เออสิเอาในหมักพริกในมะเขือ ก็นี่ก็
มีในภาคอย่างนี้ใช่อยู่นี่
กาดผัก ผักกาดผัก ผักกาดผักบงผัก ผักบัว
อ๋อ
ผัก อีสานเขาผักอีตู่บ่
อืม
ยังแต่มะเขือกับมะเขือยังบ่ทันได้ปลูก
อืมอืมอืมอันนี้บ่ตัวตัวนี้บ่ที่ปลูกได้นะเบ้อ
บัว โดยเออมะถั่ว
ซองอะเนาะ
ในพวกบัวก็ว่านนะบ่
เออ เป็นนี้เป็นนี้พี่น้องถั่วมัก มะละกอแล้วก็มักแตงมักถั่ว อ่ามะเขือ อื
ใช่เลย
ม แต่งอยู่กินเนาะสบายบัดนี้เนาะ
เอาย่าย่าฮุบย่าให้งอนในกระพุ้ยหั่นจนมันแห้งทิ่มมาย่า
อืม อันนี้อันนี้ ถุงละถุงละพักบ่ถุงละนานเนาะบ่
เป็นผักกาด
อื
เป็นผักกาดความออกหนออันนี้ก็สิผักกาด
ม
ฮักกะ ตัวนี้เฮาเฮาเฮา เจ้าสิว่าได้ได
อ้าวเพื่อนฟังมาหรอ
เนื้อเพิ่น เจาะห้อง
อืมอืมสบายดีเอ้ย
สบายดี
สบายดีเด้อ อ่าปลูกผักไหนแน่มามาบอกด้วย ปลูกผักตัวใดแน่นี่
มาบอกดู
<laughs> เออพอได้ฮู้เนาะอ่า
แม่น
ปลูกนานละพักบ่คือจังได <laughs> เออเฮ็ดประตูแล้วก็เฮ็ดหม้องกันข้ามเอาเนาะเพราะว่าย้านงัวเข้ามา
ว่าฝนสิตกอีกบ่จักเด้
เออสูงอยู่ได้มื้อนี้
เจ้า
เออ
เมฆกระไลลงแล้วเนาะมัน
อืมผักที่ปลูกเนาะ
ลงแล้ว
จื้ออยู่ว่าผักตัวใดเป็นนานตัวใด
นั่นฮอดยามฝนห่วยเนาะ
<laughs>
มันก็
เดือนสิบเอ็ดเดือน
เออ
บ่จื้อแล้วมัน หวานนะ
แม่นยังใช้หมากลำไยบ่ตัวนี้
แม่น
สิมากล้าปลูกบ่
ป้าป้า
แม่น
อื
หวานเก่า
ม
เดินเบิดแล้วนี่นี่ที่เขาหกนะ
อืมๆๆ โอ้ทางเป็นเบิดบัดนี้เนาะ
แฟนเบิดมัน
โอ้ลืมเบิ่งพี่น้องเอ้ย
บ่ได้อยู่
ผู้ฟ้าสะยัน
ทางออก
สุดทออันนานอันโตไอ้ทางอันบ่เดินไอ้
เออเลยกุกอลางหน่อยหนึง
อ๋อ
เลยกุกอลาง
เดินหน่อยนึงเนาะ
โดย
อืม
นี่ในผักบงอันนี้ในผักบง
ในในพวกสองนานนี่
หลายกังเว้น
แม่น
โดย
ก่อนสิขาด
อันนี้ผัก ผักหอม
ได้ผักหอม
มันอยู่น้ำปลา
แม่น
อยู่น้ำปลา
ดอนเลย
เอ่อ
นี่ผักกาด
ผักกาด
ผักกาดทองขนาด
อืม
สาม
โดย แล้วก็ตัวนี้คู่ยังชื่อนี่
ผู้บักทั่ว
หมักทั่ว ตัวนั้นคู่หมัก
แม่น บักแตง
หมักแตง
พูดเป็น
แม่น
ตัวนั้นนี่ค่ะ
เป็นเป็นบ้องเป็นบ้องได้เนาะ
ทั่วสอง
อ๋
น้ำอาบอยู่ได้
สองสองคู่นะหมักทั่ว
อ
แม่น
ก็คือเป็นอ่างแต่อ่างมันบ่เน่า
เอ่ออันนี้หมักแตงนี่คู่เดียว
จังหวะนั้นแม่บักกิมเฮาก็บ่เคยปลูก
หมักแตงนะหมักแตงหมักแตงตัวได้เอ้ยปลูกนะ
พ้นฮักกระตกขึ้นนี่ได้นี่
แตงจริงนั่นเด้
หมักแตงให้นะบ่
ไหม
บ่ว่าฉันว่าคือว่าย่านมัน
แม่น
เอ
เน่า
อมันจากบวมน้ำเด้
แต่มันบ่มันก็ออกอยู่
ยามแล้งไหน
มันก็ออกอยู่หาย่านมันแบบว่าย่านมันเน่าอยู่ในยามฝนนะ
บวม บวมน้ำเด้
หวานหวานมันซื่นนี่นะตอนค่ำหวาน
อืม อันนี้ถ้าเฮ็ดเป็นคู่ว่าซั่นน่ะครับ
อืม อืมเพราะข่อยคิดว่าปลูกผักได้แล้วเราว่าปลูกหมักทั่วแล้วว่ะแต่ว่าหมักแตงเหรอ
ปลูก เออเฮ็ดเฮ็ดเป็นคู่ลักษณะนั้นเด้แต่ว่าเฮ็ดเป็นซี่ก็ได้อันนี้คือยามแล้งให้เฮ็ดเป็นซี่ได้
แม่นต้องเฮ็ดสูง แม่น
อ่ายามแล้งนะ
แม่นบ่แซนเราสิจักดีพี่น้องบ่แซนเราเคยปลูก
เออ
ประจำรุ่นเราตะกี้แล้วโอ้ยบ่ธรรมดาพี่น้องเด้อบางดังบ่แซน เออหาบน้ำหาบในตะกี้
เฮ็ดได้
แบบคุดคุดคุดแบบว่าคบเข้ากันที่นะ
อ่า
อืม เอาไว้
เอาเฮ้ยแล้วเข้าบ่ได้บ่จักเนาะ
เออเข้าบ่ได้เอาลูกเด้อ
เออเออเออ นั่นเลยเนาะ วันนี้แน่มะเขือกะว่านนะบ่เอ้ย
ว่าปลูกเป็นคุมนั่น
ไผปลูกเด้ ปลูกอยู่ไสน่ะ
นี่เด้
ยันว่าเหยียบเนาะ
บ่นี่เด้
โอ้จังว่าเหยียบจักเนาะโอ้
นี่เออ
โอ้ยเกือบมีนเหยียบเนาะ
นี่เด้
แต่ก็ได้อยู่ไว้ที่ก็บ่
นี่เด้
เออนี่เนาะ
เป็นคุมแม่น
เอ
ขนาดฝนบ่ตกนี่ละ
อ
นี่เด้
ก็ได้อยู่เด้
เออเออ
เออเออแต่ว่ามันแดดนี่ก็โอเคเนาะ
นี่เด้
เออก็เอา
แม่น
อืม
เข้าเพื่อไว้แต่นั้นแหละแต่ว่า
เพราะว่ามันเห็ดผ้ามืดผ้าผุดมาแล้วยันว่ามันบวมน้ำนะช่วง
เออ
ก็เลยว่าว่าเอ้ยมันอยากบวม
แต่ว่ามันก็ได้อยู่ว่าสิก็ส่วนผักก็สิก็ได้อยู่
แม่นแม่น เอาเอาเนาะ
เออคือให้เฮ้ยน่ะเป็นยังไงคือให้
ใครก็บ่ปลูกเนาะ
หืม บ่สบายบ่อ้าย
บ่สบาย
เออ
อืม
ก็ออกบ่ได้นี่เนาะ
แตกบ่แล้วแตกบ่แล้ว
อากาศบ่ตัวนี้
โดย
เออ เออเอออันนี้มาอันนี้ยังซะนี่
ผักบง
เออผักบุ้งโอ้ออกออกอยู่เนาะ
เอาได้ครับบุ้งกะ
ฮะ
อันในผักบัวก็มีบ่
มี
เอ้า มีแต่ข่อยเนี่ยบ่เคยเห็นเลย ข่อยก็ได้ยินได้แล้วว่าเอ้าในผักบัวก็มีบ่ว่าซั่น
ปลูกได้เอื้อนนะผักบัวนะ นานใดนานนี้บ่
เคยปลูกก็เคยปลูกแต่เอาหัวมันมา
แม่น
นานพี่นะนาย
ออกอยู่บ่
แม่น
บัวแล้ววะ
ออกอยู่บ่
เออ
บ่
มันยัง
อื
ทัน
ออกยากอยู่เด้
ม
เมื่อวานนี่ตอนค่ำวานเอา
เพราะว่าทางหมอคำเคยปลูกนะมีแต่เอาหัวมันนะนะพี่น้องเอ้ย
เอื้อยก็บ่บ่
แม่นบ่
มันนิบนิบนิบใช้เนาะ
จักคือกันว่าอันจริง
เคยจำหัวแล้วบ่บ่เคยปลูกเป็นเม็ดบ่
อ่า บ่บ่
อืม
<laughs> อืม
เออเบิ่งสิเฮ็ดตัวอย่างให้เบิ่งเนาะใคร
เอาอันนี้ว่าเสียนี่นี่ใกล้ๆนี่
บ่ได้อยู่หรอกนะ
เอาบ่เนี่ย
นั่นนะเฮ็ดเฮ็ดแบบนี้นะ ขุดแบบนี้นะเฮ็ดแบบขุดขุดประกบเข้ากันสิได้
เอาเฮ็ดแบบขั้นนะ โดย โดยโดย
ขุดประกบเข้ากันน่ะเฮาเอาทางกลางเฮาขุดขุดแบบเฮาประกบเข้ากัน
เออ
อืมก็ไล่นั่นแหละแต่ว่าหาก
เฉพาะแถวเฉพาะแถวนี่เนาะ
บ่คันว่า เออถ้าว่าฝนบ่ตกน่ะถ้าว่าฝนถ้าว่ามันเป็น
อะไรอ่ะ
ถ้าว่าฝนบ่ตกมันก็บ่เป็นหยังดอกแต่ว่าหากฝนตกก็มันสิแช่แล้วบัดนี้มันืเน่าเนาะ
อ ม
อ่างเนาะ
โดย
เออมันอ่างเด้
อืม
เพราะมันยังบ่ทันได้วิทยามฝนเด้
เนี่ยเนี่ยตัวที่เฮาว่าย่ามันบวมน้ำเนาะ
เออเออ
สิ่งที่เรากังวลอยู่นะ
กังวลอยู่ตอนนี้นะ
เราต้องต้องกันไว้ก่อนเนาะ
<laughs> แม่น
อืม
อืม มันบ่คือยามแล้งคันยามแล้งที่น่ะโอ้ย
ถ้าว่ายามแลงน่ะแบบนี้โอเค
พดน้ำมันก็บ่ได้ไหลไปทางใดเด้
แม่น
เออน้ำมันก็งามอยู่หั่นแล้ว
อืม
โอ้หุ่มหุ่มอยู่หั่นแหล้วยามแลงเนาะ
ยามแล้งเนาะมันอุ่นมันหยัง
ปิ้นเอาเฟืองเฟืองมาใส่ให้คัก
แต่ก็ได้อยู่ ได้ดอกเนาะพี่น้องเอ้ย อ่า
สิเอา สิเฮ็ดเป็นขั้นมันใหญ่กะก้นออกมาบ่ได้บ่เบา
เออได้คือกันสมมุติเฮาเฮาเ
ได้คือกัน
ได้มาใส่คูนี่ได้
ฮาบง เออเฮาบงเฮาบงเฮาว่านเอาแล้วก็เฮาก็แยกออกมาบงบงบงก็ได้คือกัน
อืมโอ้เนาะคุใส่
อ่าเฮาไปซี่ก็ได้คือกัน
นั่นแล้ว
เป็นหยังเป็นหยังเนาะ
มาขอขุดอัน
อืม
ย่างไปย่างมาแล้วเหยียบชั่วโมงเหยียบอันคุม
อืม
อันมะเขือเอื้อยแล้วเว้ยเนาะ
คือบ่อยู่น่ะเนาะ
ปลูกเป็นหวัดบ่สบาย
อืม
พาฟ้าจะยำมา
อืม
แม่นแต่ว่านานให้นานมันใหญ่กว่านี้
เออ
นี่
ใช่มันเพียง
ให้นานมันใหญ่ซำนี้ก็ได้นี่อ้ายนี่
เพียงเฮาก็ว่านขึ้นเทิงๆเลยแบบนี้นะ
นี่ให้นานมันใหญ่แบบนี้
จังแบบ
หมดเลยได้ไหนวานลงในนี้หมดเลย
เบิดแล้วบ่
ยังสามถุง
<laughs>
บัดนี้ตัวนี้ได้ใช่บ่พริก
ตัวนี้ยังบ่ทันได้วาน
เฮาเฮาเฮาว่าเฮาเฮากล้าซะก่อนเนาะ
ยังแต่มะเขือ โดยเอาหอกกาว่าเว้าสิเว้าตุเพิ่นนั่นแหละ
อืม เออหว่านเบิดแล้วในมันก็เนาะ
โดย
อ่ามีแต่ว่ามันออกมาแล้วเฮาก็เอาแบ่ง
แบ่ง
แบ่งไปบงไปหยังเนาะ
แบ่งปลูกแบ่งบงเอาเนาะพู้นแหล้วมองบริเวณข้างๆนี่แหละ
ใส่เป็นขั้นคือว่าเว้า
โอ้ก็พอดีเอาฮอดนี่เลยเนาะ
เนาะ
โดย
คักเลย
<laughs> พอดีต่อกันก็นี่เลย
โดย
ดีเป๊ะเลยเนาะ
เออ
พอดีเป๊ะ
บ่ได้มาหลายมื้อเนาะ
โดย
บ่ได้มาหลายมื้อหลายวันพี่น้องเอ้ย อ่าพอดีก็เฮากันแล่นพุ่นแล่นพี่แน่เนาะก็เลยยังบ่ทันได้มีเวลามา
โดย
เออทางว่าลาวเพิ่นมาบ่ช่วงนี้
เพิ่นมาว่า
เนาะสิให้แล้วนะ <laughs> อืม
เพิ่นบ่ได้มามื้อนี้ มาว่า มีแต่ บ่าวนุ่ง
เฮ้ย
บ่นุ่งบ่พาไปนั่งอยู่เลย
พาไปนั่งโอ้ลมกันอยู่พุ่นปะอยู่นอกพุ่นก็ได้เนาะ
บ่เฮ็ดก็อย่าได้จังเฮ็ดไปเลย
โดย
อ่า
อ่าเพราะว่ามัน
ค่ำเลยเด้
ค่ำแล้วพี่น้องมื้อใหม่จังเฮ็ดใหม่
เออในหาหกโมง
เนาะ หกโมงแหละพี่น้องเอ้ยหกโมงแต่ว่าตะเวนทันได้ตกดินพี่น้องเอ้ย <laughs> อืม อืม
ออกอยู่บ่
งัวน้อยแล้วพี่น้องเอ้ย
ตัวนี้ยังบ่ทันออกตัวนี้เนาะ
เออได้กินเฉยๆมื้อนี้ ขออนุญาตเด้อขออนุญาตเด้อเด้อ
มา
โอ้แกงหน่อไม้เนาะ แกงอะบังพี่น้องเอ้ย
แม่นแกงกะบัง
เออแกงอะบัง
เออนั่งอยู่เตียงบ่
บ่มีเครื่องกิน
นั่งอยู่เตียงก็ได้บ่
<laughs> หาใช้เอ้ยหน่อไม้
อยู่ห้วยพุ่นเลย
ไกลเติบบ่อยู่นี่
เที่ยวไร่นานี่แหละ
เออลงไปนี่บ่
แม่น
อืมอือๆๆไปให้หน้าพี่น้องเอ้ยเนาะ ฝนก็สิตกมื้อแลงนี่ฝนตกแน่นอนเลยเนาะมื้อแลงเนาะ
แม่น
อืมอือๆไปเอ้ยนั่งพี่เอ้ยมา อ่านั่งโอ้ลมกันก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ ตะกู้
เอ่อ
<laughs>
โอ้ยพี่น้องเนาะมา
เอามานั่งสัตว์ก็ได้
อืม ปุ๋ยเฮานั่งเด้ปุ๋ยปุ๋ยเพิ่นนั่งเด้
เออ เนาะเพิ่นเพิ่นคือนั่งอยู่พุ่นเนาะ
เออ โอ้ยเนาะเฮามานั่งเฮาก็บ่ปูก็ได้เนาะเฮาก็เนาะ
อืมเฮาก็บ่ได้
อ่า
นั่นปานใดเนาะพี่น้องเอ้ย
อ่าพี่น้องเอ้ย
เอาแต่ก็ก็นั่งนะอ้ายเลาป่วยนั่งนะ อย่าเสียจิตน้ำจิตน้ำใจทางอ้ายเลา
เอาโลด
อึ๊บอะไรเด้อขอโทษเด้อ
อ่ะมามามา
ไอ้สินูนไปได้นี่
โอ้ยโยนว่าได้กะ
จับได้
เปิดฟูดิ เปิดฟู
อืม
ฮ้อนนะเออแค่เสื้อมันข่อยก็ได้ อยู่อยู่ในรถกิ้งจนหนาวเนาะ
โอ้มันออกมาข้างนอกแล้วต่างกันโลดเนาะ
โอ้ยช่างว่าได้เนาะ
อากาศก็แตกต่างกัน
ฮะ
พอดีก็สิ
บ่แซ่นนั่งนั่งพูดไปยังบ่แซ่นจ้ะ
ก็สิ ก็สิค่ำมื้อนี้น่ะพอดี พากันมาฮอดน่ะห้าโมง
อืม
โดย
ห้าโมงอันฮอดทางแวะเข้ามาน่ะบัดนี้รถ อ่าเข้าไป ถามเลาะหาอันร้าน ส่งแห่ส่งทรายอะนะ
โดย
อ่าอยู่ไสว่าซั่นอ่าขี่รถกลับไปกลับมารถข้ามเอาซื่อๆโว้ยว่ะ
ไปกลับมาอยู่เห็นดิ เสียเวลาไปหลายเติบนะเนาะ
เออ
เออ
กลับ
ขี่รถก็
กลับไปกลับมาเพื่อจะเจอร้านเนาะ
เออ ขี่รถกลับไปกลับมาเพื่อสิเห็นร้าน
ถาม
ถามผู้นั้นถามผู้นี้เออ
โดย
อยู่ไสร้านน่ะ
อืม
แล้วเพิ่นก็ว่าเพิ่นก็ตาม
อยู่แถวเมืองนี่นะ
ฮะ
อยู่แถวเมืองชนนี่บ่
นี่เด้อยู่ในเข้าไปฮอดตลาดพุ่นได้
โดย
พากันเข้าไปฮอดตลาดพุ่นได้ก็ออกมา
โดย
แล้วก็ให้เพิ่นเขียนบิลให้พี่น้อยเนาะให้เพิ่นเขียนบิลให้แหละ ทรายน่ะคือว่าแสนอธิบายเมื่อกี้นี่แหละเนาะทรายน่ะรถใหญ่น่ะ ถ้าว่ารถใหญ่นี่อาจจะพอเบิดทุกอย่างเลยเนาะทั้งเทพื้นเทอิหยังอิหยังทั้งหมดเลยแล้วบัดนี้
อืม
อ่ามันสามล้านเนาะรถหนึ่งอะนะ สามล้านบัดนี้มันก็โอ้มันแพงอยู่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่างบเรามันบัด
อืม
อ่ามันมันเลยเด้เพิ่นขึ้นบิลมาน่ะมันเลยบัดนี้พี่น้องมันเลยงบเรานี่
โดย
นี่เนาะมันมันมันหลายกว่างบเราอะนะเราบัดมีแต่ อ่า ส่ำหนึ่งเนาะอ่าเงินเงินตัวเพิ่นสมทบมานั้นก็สองล้านเนาะ
โดย
แล้วก็เงินตัวนั้นสามพันเนาะที่บ่แสนเคยแจ้งเนาะมันก็จะบ่ฮอดขนาดนี้อะนะพี่น้องเราอาจจะตัดอันใดอันหนึ่งออกเนาะตัดให้มันอ่าแล้วก็สั่งมาตามงบเสียนะอ้ายเนาะ
โดย โดย
อาจจะเป็นเหล็กบ่แล้วก็กับปูนบ่ตัดออกอย่างละน้อยซี้นะบ่ให้มันให้มันอยู่ในตามงบว่าซั่นซะ <laughs> อ่าให้ว่าเราได้ตามนี้เลยก็ก็คือทุกอย่างมันก็จะพอเบิดพี่น้องเนาะ
อืม อืม อืม
แม่น
ถ้าว่าได้ตามนี้เด้
งามพุ่นละ
เป็นเท่าใดเป็นรวมๆน่ะหก
อ่า ถ้าว่ารวมเบิดน่ะได้ได้ตามนี้เบิดเลยน่ะมันก็จะพอเบิดเลยน่ะคือหกล้านหกแสนแปดสิบพันอืมแต่
หกหกล้านบ่
อืม
ว่าเราอาจจะตัด
อืมถ้าเอารถใหญ่เนาะ
อ่าถ้าว่าตัดอันหนึงออกแล้วก็ตัดตัดเหล็กออกอีกห้าเซนนี่
หกล้าน
ให้มันยังอัน
ให้มันยังเหลืออยู่
หกล้าน
ให้มันลดลงมาอีกซี้นะ
อื
ให้มันตรงกับมันงบนะเนาะว่าแล้ว
ม
อ่า
ก็ได้
โดยโดย
สี่อย่างหนึ่งได้นี่
อืม
สี่อย่างก็ตามแต่มันแพงเด้บัด
โอ้เนาะ <laughs> เออ
<laughs> อ่าพวกเหล็กพวกอันนี้
แต่มันก็เลยงบเฮา
สี่อย่าง
แพงอยู่แล้ว
อะนะ
แต่ละอย่างก็บ่แม่นสิธรรมดาว่าซั่น
อ่า
โดย
อ่ามันก็เลยมันเลยงบเฮาก็เลยว่าคำว่านั่นก็มาเฮาก็เอาสิสิจัดแจงให้มันส่ำให้มันได้ส่ำงบเฮาซี้นะ
อืม อืม
อืม
อันนั้นแหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่าก็ยังบ่ทันได้สั่งมื้อนี้ได้เด้อ
โดย
คือว่าแซนขึ้นมามื้อนี้น่ะก็สิขึ้นมาน่ะก็บ่ได้กะว่าสิสั่งมามื้อนี้หรอกแต่ว่าเฮาอยากไปไปเอานี่ก่อนนั่นนะ
รู้รู้รู้ราคาเนาะ
ไปฮู้ราคาไปเอาราคาก่อนเพราะว่าถ้าว่าบ่มามันก็ยังสั่งบ่ได้อีกซี้นะเฮาก็ยังบ่ฮู้ว่าสิสั่งมื้อมื้อใดซี้นะ
อืม
โดย
อ่าแล้วก็เลยว่าคันมื้อใดสิมื้อใดสิเอาแล้วบ่ซั้นสิโทรมาบอก
โอ้โอ้โอ้ยโอ้ย